กราบสวัสดีครับเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะสำหรับคลิปนี้ผมยังสรุปเรื่องราวของจ่าทหารเรือผู้พ่ายรัก จับได้ว่าเมียมีชู้จับได้ว่าเมียมีกิ๊กก็เลยห้าม กิ๊กของเมียไม่พอใจบุกมายิงจนตายกันเพื่อนมันช่างชีช้ำกระหล่ำปีซะเหลือเกินสำหรับชีวิตของทหารเรือรายนี้ บัดซบซะจริงๆกันเพื่อน ผู้หญิงหน้าตาดีๆ ท่าทีเรียบร้อยอ่อนหวาน ที่แท้เธอคือซาตาน นางมารกิเลสตัณหา รักเดียวไม่เคยจะพอ อ่อล้อเสพสมกามา เสแสร้งแกล้งทำมารยา หลับตาเธอคิดนอกใจ จะลองทำไมลองไปเรื่อย มีผู้ชายคนหนึ่งเขาเป็นจ่าทหารเรือกันเพื่อนชื่อว่านภัสชื่อเล่นว่าเสกผมก็เรียกสั้นๆว่าพี่เสกก็แล้วกันกันเพื่อน ย้อนกลับไป1 ปีที่แล้วกันเพื่อนเขาไปคบหากับน้องผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าพิมพกากันเพื่อนอายุ 30 ปี ชื่อเล่นว่าน้องมีน ผมขอเรียกสั้นๆว่าน้องน้ำก็แล้วกันเป็นสาวสวยหน้าตาดี นมประมาณ 450 ซีซีกันเพื่อนได้ขาวได้อวบหน้าตาโคตรสวยกันเพื่อนสองคนนี้แต่งงานกันกันเพื่อน ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้คือตัวของน้องน้ำกันเพื่อนก่อนหน้านั้นเขาเคยมีสัมพันธ์สวาทกับผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าบาสกันเพื่อน ตัวของบาสกับน้องน้ำเคยคบหากันมาก่อนหน้านั้นกันเพื่อนพอตัวของน้องน้ำมาแต่งงานกับพี่เสกตรงนี้เองความสัมพันธ์นี้ยังอยู่กันเพื่อนสองคนนี้ยังแอบกินกันยังแอบลอยกันกันเพื่อนตอนพี่เสกออกไปทำงานตัวของบาสก็แอบมาตีท้ายครัวกันเพื่อนเอากระบอกข้าวหลามแท่งใหญ่สอดแทรกกระแทกไปที่หว่างขาของน้องน้ำเสียงดังแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะตัวของน้องน้ำอดรนทนไม่ไหวตุ่ร่อนเป็นตะแกรงลงสีพร้อมกับร้องครวญครางอ้าย อ้าย อ้าย อ้ายเสียเหลือเกินบ้าจ๋าเสียเหลือเกินบ้าจ๋าเป็นลักษณะนั้นไปกันเพื่อน พากันขึ้นสวรรค์องลององลองมีแหงด่ากันกันเพื่อน จังหวะนี้เองตัวของพี่เสกก็รู้ระแคะระคายกันเพื่อนไอชิบหายเมียเราเปลี่ยนไปกินปลาเค็มจางๆตรงนี้ออกตุตุกันเพื่อน ตัวของพี่เสกก็เลยห้ามกันเพื่อนห้ามไม่ให้ตัวของบาสกับน้องน้ำคบหากัน โดยมีการส่งแชทไปหาบาสกันเพื่อน บอกพอได้แล้วหยุดได้แล้วกันเพื่อน ปรากฏว่าตัวของบาสไม่พอใจกันเพื่อนไอชิบหายเมียเก่ากูมึงจะห้ามได้ยังไง ตัวของบาสก็เลยตัดสินใจกันเพื่อน บุกมากลางดึกในค่ำคืนอันเปลี่ยวเหงาดวงดาวอันมืดมิด เขาไม่ได้มาตัวเปล่าแล้วเปลือยเขาพกกระเจียวมาด้วยไม่ใช่นะเขาพกปืนมาด้วยกันเพื่อนเป็นปืนขนาด 9 มม ซิกซาวเออร์กันเพื่อน หลังจากนั้นก็บุกเข้าไปในบ้านกันเพื่อนในจังหวะที่พี่เสกกำลังนั่งเหงาเหงาเปล่าเปลี่ยวเดียวดายตัวของบาสได้ชักปืนออกมากันเพื่อนกระหน่ำยิงพี่เสกไป7นัดกันเพื่อนปังปะปังปังปะปังปังปังนี่คือเสียงปืนที่ออกจากปลายกระบอกปืนของบาสกันเพื่อนเจาะทะลุร่างของพี่เสกกันเพื่อนใสยังกับตาตั๊กแตนแม่นยังกับตอง สุดท้ายท้ายสุดตัวของพี่เสกเสียชีวิตคาที่กันเพื่อน สังเวยให้กับรักสามเศร้าครั้งนี้กันเพื่อน เดี๋ยวคลิปนี้เองนะผมจะสรุปเรื่องราวของจ่าทหารเรือผู้พ่ายรักกันเพื่อน แทนที่เมียจะสำนึกแทนที่ตัวเขาจะมีความสุข ปรากฏว่าถูกกิ๊กยิงจนดับตายคาที่กันเพื่อน เรื่องราวนี้จะมีที่มาที่ไปยังไงบทสรุปสุดท้ายตัวของบาสถูกจับได้หรือไม่อันนี้น่าสนใจ เขาถูกแจ้งข้อหาอะไรบ้างคลิปนี้มีคำตอบ มาฟังเรื่องราวของรักสามเศร้าที่สังเวยด้วยความตายเรื่องนี้กันเลยครับผม เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านห้วยบอนกันเพื่อนตำบลสวมเขาให้ไม่ใช่นะยอกยอกตำบลเขาหัวควายกันเพื่อนอำเภอพูนพิงจังหวัดสุราษฎร์ธานี มีผู้ชายคนหนึ่งนะเขาชื่อว่านายณภัทรกันเพื่อนนามสกุลศรีเผือกอายุ 38 ปีชื่อเล่นว่าเสกกันเพื่อนเขาเป็นจ่าทหารเรือ ผมขอเรียกสั้นๆว่าพี่เสกก็แล้วกันกันเพื่อน ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 1 ปีที่แล้วกันเพื่อนตัวของพี่เสกไปแต่งงานกับน้องผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าพิมพกากันเพื่อนอายุ 30 ปี ชื่อเล่นว่าน้องมิ้นแต่ผมขอเรียกสั้นๆว่าน้องน้ำนามสมมุติก็แล้วกันกันเพื่อน ตัวของน้องน้ำเป็นสาวสวยหน้าตาดีกันเพื่อนได้ข่าวได้อวบนมประมาณ 450 ซีซีบึ้มบึ้มกันเลยทีเดียวกันเพื่อนสวดทรงดีโคตรสวยกันเพื่อน หลังจากแต่งงานแรกๆก็หวานก็แหววกันเพื่อนข้าวใหม่ปลามันความรักก็เหมือนจะราบรื่นแต่มันไม่ใช่แบบนั้นกันเพื่อน เนื่องจากว่าก่อนหน้านั้นกันเพื่อน ตัวของน้องน้ำเขาไปคบหากับผู้ชายคนหนึ่งคนคนนี้ชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์กันเพื่อนนามสกุลแสงอุทัยกันเพื่อนอายุ 28 ปี ชื่อเล่นว่าบาสผมขอเรียกสั้นๆว่าบาสก็แล้วกัน ตัวของน้องน้ำกับบาสเขามี something จริงกระเบลกันมาก่อนกันเพื่อน หรือถ้าเรียกง่ายๆก็คือแฟนเก่านั่นเอง พอตัวของน้องน้ำมาคบกับพี่เสกตรงนี้ยังตัดไม่ขาดกันเพื่อน ตัวของบาสกับน้องน้ำยังแอบคบหากันกันเพื่อนทักหากันอยู่เรื่อยๆ ในจังหวะที่พี่เสกไปทำงานกันเพื่อนเป็นจ่าทหารเรือไปตะเบะอยู่ในค่าย ตรงนี้เองตัวของบาสก็มาแอบแซกันเพื่อนมาขโมยน้ำมันหมูมาตีท้ายครัวกันเพื่อนมาหาน้องน้ำที่บ้าน เอากระบอกข้าวหลามแท่งใหญ่กันเพื่อนสอดแทรกกระแทกไปที่หว่างขา เอาลิ้นแตะๆเอามืออ่างๆกันเพื่อนดังแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะตัวของบาสไม่ลดลาวาศอกกันเพื่อนไอตัวนี้มันเอาเก่งกันเพื่อนกระเด้าบางๆซอยถี่ๆกันเพื่อนตัวของน้องน้ำอดรนทนไม่ไหวตูดร่อนเป็นตะแกรงลงสีพร้อมกับร้องครวญครางเอ้ย เอ้ย เอ้ยเสียวเหลือเกินบ้าจ๋าเสียวเหลือเกินบ้าจ๋าเป็นลักษณะนั้นไปกันเพื่อน พากันขึ้นสวรรค์อ่องลองอ่องลองมีแหงด่ากันกันเพื่อนสองคนนี้ก็แอบคบหากันมาเรื่อยๆกันเพื่อนทีนี้ความลับมันไม่มีในโลกกันเพื่อน ตัวของพี่เสกได้กลิ่นปลาเค็มที่มันเปลี่ยนไปกันเพื่อนกลิ่นปลาเค็มของเมียเขาเตะจมูก ตรงนี้มันออกกลิ่นตุ่ๆกันเพื่อนตัวของพี่เสกก็เลยคาดคั้น จนรู้ความจริงว่าตัวของบาสกับน้องน้ำยังมี something จริงกระเบลกันอยู่กันเพื่อน หลังจากนั้นพี่เสกก็ยื่นคำขาดกันเพื่อน โดยการส่งแชทไปหาตัวของบาสบอกว่าอย่ามายุ่งกับเมียผมอย่ามายุ่งเกี่ยวกันกันเพื่อนลักษณะเป็นแบบนั้นไป ตัวของบาสก็เลยไม่พอใจกันเพื่อนไอ้จิ้มหายนั่นมันแฟนเก่ากูกันเพื่อนมึงแย่งของกูไปแท้ๆมึงจะมาห้ามกูทำไม เกิดรักสามเศร้าขึ้นกันเพื่อน ในค่ำคืนอันเปี่ยวเหงาดวงดาวอันมืดมิดสายลมหนาวพัดโชยมากระทบหน้าขาของน้องน้ำหมอยฟูอองลองอองลองผิวไหวตามสายลมกันเพื่อนในวันที่ 5 กันยายนปีพศ 2568 ช่วงเวลาประมาณ 4 ทุ่มกันเพื่อน ตัวของบาสก็เลยตัดสินใจจบเรื่องราวรักสามเศร้าครั้งนี้ด้วยความตายกันเพื่อนถูกผัวเขากีดกันเส้นทางรักเส้นนี้มันเต็มไปด้วยขวากหนามกันเพื่อน เขาก็เลยตัดสินใจเกี่ยวรถกระบะมาที่บ้านของพี่เสกกันเพื่อน ดังบืนบืนบืนมาแต่ไกลกันเพื่อน จังหวะนี้เองตัวของพี่เสกกันเพื่อนแกนั่งเป่าเปียวเดียวดายดีดกีตาร์อยู่กลางบ้านกันเพื่อนพร้อมกับร้องเพลงจักรยานสีแดงให้ไม่ใช่นะมันคนละเสกกันเพื่อน ตัวของพี่เสกก็นั่งเล่นอยู่ในบ้านกันเพื่อน ส่วนตัวของน้องน้ำเข้าห้องน้ำกันเพื่อน ไปล้างจิ๋มให้ไม่ใช่นะไปทำธุระกันเพื่อน ตัวของบาสกันเพื่อน จอดรถอยู่อย่างไกลกันเพื่อน หลังจากนั้นเขาก็ย่างสามขุมเดินผ่านลมหนาวมา ตัวของพี่เสกยังไม่ทันระวังตัวยังไม่ทันระวังตนกันเพื่อน ตัวของบาสบุกเข้าไปในบ้านกันเพื่อน จังหวะนี้เองเขาไม่ได้มาตัวเปล่าเล่าเปลือย เขาพกปืนขนาด 9 มม automatic SIG Sauer มาด้วยกันเพื่อน ตัวของบาสไม่พูดพร่ำทำเพลงกันเพื่อน จังหวะนี้เองเจอพี่เสกเขาตัดสินใจชักกระบอกข้าวหลามออกมาให้ไม่ใช่นะชักปืนออกมากันเพื่อนจ่อไปที่ร่างของพี่เสกกดไป7นัดด้วยกันกันเพื่อนเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวปังปะปังปังปะปังปังปังนี่คือเสียงปืนที่ออกจากปลายกระบอกปืนของบาสกันเพื่อน ลูกกระสุนวิ่งแหวกอากาศดังฟิวฟิวฟิวใสยังกับตาตั๊กแตนแม่นยังกับตอง เจาะทะลุร่างของพี่เสกกันเพื่อน ตัวของพี่เสกล้มฟุบลงกับพื้นกันเพื่อน หลังจากนั้นเขาก็กระตุกอยู่2-3ทีดิ้นทุรนทุรายยังกับไก่ถูกตีหัว สุดท้ายแล้วสุดตัวของพี่เสกทนพิษบาดแผลไม่ไหวหลังจากนั้นเขาก็จากโลกนี้ไปสังเวยให้กับรักสามเศร้าครั้งนี้กันเพื่อน ในจังหวะนี้เองตัวของน้องน้ำกันเพื่อนได้ยินเสียงปืน ก็รีบใส่กางเกงในออกมาจากห้องน้ำกันเพื่อนมาเจอพี่เสกนอนเสียชีวิตอยู่กลางบ้าน ตัวของน้องน้ำมองเห็นแต่ไกลมองเห็นหลัดๆว่าคนก่อเหตุนั่นก็คือแฟนเก่าของเธอนั่นก็คือไอ้บาสกันเพื่อน เธอก็เลยตะโกนขึ้นมากันเพื่อน บาสบาสอย่าทิ้งพี่ไปอย่าทิ้งพี่ไปให้ไม่ใช่นับหยอกหยอกตรงนี้ตัวของน้องน้ำก็ตะโกนโวยวายร้องให้คนช่วยกันเพื่อนช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยผัวถูกยิงผัวถูกยิง ชาวบ้านร้านตลาดก็แตกตื่นกันเพื่อน จังหวะนี้เองตัวของไอ้บาสอาศัยช่วงชุลมุนลูกติดพันกันเพื่อน มันก็เลยกระโดดออกจากบ้านกันเพื่อนขับรถกระบะหนีไปในความมืดกันเพื่อน หลังจากนั้นชาวบ้านก็มามุงดูกันเพื่อน มีส่วนหนึ่งโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.พวนพิงโทรแจ้งกู้ภัย ไม่นานนักกู้ภัยก็มากันเพื่อน แต่มาช้าเกินไปมาสายเกินไป เนื่องจากว่าตัวของพี่เสกเสียชีวิตไปแล้วกันเพื่อน หลังจากนั้นกู้ภัยก็นำร่างของพี่เสกส่งไปชันสูตรพลิกศพเพิ่มเติม ส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจตรงนี้ก็มีการเก็บพยานหลักฐานนั่นก็คือปลอกกระสุนปืนจำนวนประมาณ 7-8 นัดกันเพื่อน แล้วก็มีการสอบปากคำคนที่อยู่ในเหตุการณ์นั่นก็คือน้องน้ำว่าเหตุการณ์เป็นยังไงใครเป็นคนก่อเหตุกันเพื่อนตัวของน้องน้ำก็ให้ข้อมูลกับตำรวจไปว่าคนก่อเหตุนั่นก็คือไอ้บาสแฟนเก่ากันเพื่อน หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ออกกดดันไอ้บาสกันเพื่อนออกไล่ล่ากันเลยทีเดียว จนในที่สุดวันที่ 6 กันยายนปีพ.ศ. 2568 กันเพื่อนตัวของไอ้บาสอดรนทนไม่ไหวกันเพื่อนทนแรงกดดันไม่ได้ มันก็เลยตัดสินใจมามอบตัวที่สภ.พูนพิงช่วงเที่ยงกันเพื่อน หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ล็อกตัวมันไว้กันเพื่อนลงบันทึกจับกุมสอบปากคำถามหาแรงจูงใจกันเพื่อนตัวของไอ้บาสมันก็บอกเพียงสั้นๆ ว่ามันเองโกรธแค้นกันเพื่อนที่ตัวของพี่เสกห้ามไม่ให้มันรักกับเมียเขา มันเป็นชู้เก่ามันเป็นกิ๊กเก่าตรงนี้มันทำใจไม่ได้ ก็เลยตัดสินใจบุกมายิงพี่เสกจนตายกันเพื่อน นี่ก็คือคำรับสารภาพสั้นๆ จากชู้รักคนนี้กันเพื่อน เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยตบบ่าไอ้บาสเบาๆกันเพื่อนพร้อมกับกระซิบข้างหูบอกมึงทำดีมากไม่ใช่นะบอกมึงบัดซบจริงๆ แทนที่จะสำนึกผิดแทนที่จะเลิกกับเมียเขาดันไปยิงเขาตาย เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาให้กับไอ้บาส3ข้อหากันเพื่อนหนึ่งก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนามาตรา288กันเพื่อนอัตราโทษก็คือ15 ปีถึง20 ปีและมีโทษจำคุกตลอดชีวิตถึงประหารชีวิต 2 ก็คือพรบอาวุธปืนกันเพื่อนอัตราโทษ 1-10 ปี 3 ก็คือยิงปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตกันเพื่อนอัตราโทษ 5 ปี นี่คือ 3 ข้อหาใหญ่ๆที่ตัวของไอ้บาสได้รับจากการกระทำครั้งนี้กันเพื่อน หลังจากนี้ไปตัวของไอ้บาสก็ต้องเข้าไปชดใช้เวรกรรมอยู่ในเรือนจำกันเพื่อนอยู่ข้างนอกมีจิ๋มกระดุยดีๆ ไม่ชอบ ชอบไปโดนกระบอกข้าวหลามน้าผู้ใหญ่อยู่ข้างในก็ไม่บอกกันเพื่อน ตรงนี้เองก็รับจบรับเจ็บไปใช้ชีวิตยาวๆกันในเรือนจำกันเพื่อนแผลนี้เองมีในกระเป๋าแน่ๆไม่ต่ำกว่า 30 ปี 40 ปีกันเพื่อน สุดท้ายท้ายสุดก็ขอให้ดวงวิญญาณกันเพื่อนของพี่เสกไปสู่ภพภูมิที่ดีก็แล้วกัน เกิดชาติหน้าฉันใดก็อย่าให้เจอผู้หญิงแบบน้องนางกันเพื่อนขอให้มีรักที่ดี ขอให้มีรักที่สมหวัง จะได้ไม่มีจุดจบเหมือนชาตินี้กันเพื่อน ส่วนตัวของน้องน้ำเพื่อนๆไม่ต้องห่วงกันเพื่อนขนาดมีผัวอยู่เธอยังมีกิ๊กผัวตายไปตรงนี้เธอหาผัวใหม่ได้สบายกันเพื่อนใช้ไรกว่าเดิมใหญ่กว่าเก่าอีกต่างหากกันเพื่อนนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลของจ่าทหารเรือผู้พ่ายรักกันเพื่อนฟังไว้เป็นอุทาหรณ์สอนใจกันเพื่อนสำหรับสาวๆที่มีกิ๊กสำหรับสาวๆที่มีชู้กันเพื่อน มีได้แต่อย่าให้ผัวรู้กันเพื่อนเดี๋ยวมันจะจบแบบเรื่องนี้ให้ไม่ใช่นะยอกยอกตรงนี้อย่ามีเลยกันเพื่อนรักเดียวใจเดียวก็ดีแล้วกันเพื่อนเพื่อนๆเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วย ขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา อย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม